ครองตลาด คอนเซปต์ไฟฟ้ามานานหลายปี และครองใจผู้ใช้มาทั่วโลก ที่ผมมาเนี่ยเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยคือผมจ้องมาตั้งแต่ในเว็บไซต์เลยคือ IONIQ 6 นะฮะผมบอกกับเซลล์ที่นี่เดี๋ยวผมบอกกับเพื่อนๆเซลล์ขายที่ว่า โอ้โห you have a big money ในงานนี้ซะแล้วด้วย IONIQ 6 เนี่ยนะฮะรถคันนี้กวาดรางวัลมาเยอะนะฮะแล้วก็มีแรงม้าอยู่ประมาณ 230 แรงม้า และ 170 แรงม้า แล้วแต่จะเลือกขนาดที่ต้องใช้นะฮะแล้วก็เรื่องแรงม้าเรื่องแรงบิดแรงบิดเขาให้มาเท่าไหร่รู้ไหมฮะ 350 นิวตันเมตร ก็หมายความว่ารถบ้านรถไฟฟ้า IONIQ 5 หรือ IONIQ 6 ที่โชว์ภาพอยู่เนี่ยนะฮะเจ้าของรางวัลมากมากมายเนี่ยสามารถจะมีอัตราเร่งได้ใน 3-4 วินาทีต่ออัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ซึ่งนี่ผมไม่ทราบว่าจะเป็นเสน่ห์ของรถไฟฟ้า <laughs> นะฮะหรือว่าเป็นมนตราของรถไฟฟ้านะแต่สิ่งสำคัญที่เห็นอยู่ก็คือน้ำหนักเขาจะเยอะ นะฮะนี่พูดไปพูดมาก็ชวนขำไปด้วยว่าฝากผู้ว่ากทมด้วยนะเรื่อ <laughs> งถนน ซึ่งจะรับยุคของรถไฟฟ้าต่อไปเนี่ยเพราะรถไฟฟ้าแต่ละคันเฉพาะแบตเตอรี่เนี่ยก็ 300-500 กิโลแล้วนะครับนั้นรถแต่ละคันรถไฟฟ้าแต่ละคันจะแบกน้ำหนักสูงมากนะฮะแล้วก็ จะมียางที่ราคาแพงมาก เพราะยางต้องรับทั้งแรงบิด ต้องรับทั้งแรงม้าต้องรับทั้งการทรงตัวแล้วก็รับน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นมาเป็นภารกรรมของรถไฟฟ้าด้วย นี่เป็นเรื่องสนุกสนุกซึ่งผมฝาก พี่น้องฝากผู้ว่ากทม เรื่องระบบทางหลวงเราให้ดูแลเรื่องเส้นทางให้ดีด้วยแล้วกันเพราะรถพวกนี้มีภารกรรมสูงมากนะนี่คือ IONIQ 6 นะครับ เป็นรถที่ได้รับรางวัลมากมายอย่างในด้านขวาของผม รางวัล 2003 เมื่อปีมันมาเนี่ยนะ ทั้ง World Car of the Year ทั้ง World Electric Vehicle นะครับ แล้วก็ World Car Design ที่ผมพามาชม IONIQ 6 นี้ด้วยราคา1.8 ล้าน1.9 ล้านเนี่ย แต่ว่าดูสีเขาดูดีไซน์เขานะดูความเป็นอวกาศ ความเหนือธรรมดา ความเป็นอวกาศของเขานับว่ามีเสน่ห์มาก ในราคา เอา2 ล้านบาทแล้วกันนะฮะ เอาแบบไม่เกรงใจไม่เกรงใจ แล้วซัดเต็มที่ไปเลย 350 นิวตันเมตร 200 กว่าแรงม้า หรือ 170 แรงม้า แล้วแต่ท่านจะเลือกนะครับ